ขอบคุณค่ะ
ครับ
ยิ้มไม่เข้าใจ
อ่ะ ยิ้มให้เลยก็ลูกค้านี่
สวยอะสิเลยชอบคุยกับเขาเสียงหวานเจียวนะ
อืมคุยอะไรทีล่ะก็แค่ครับเองไม่ได้คุยอะไรเยอะเลย
ขอโทษนะคะ ขอตะเกียบใหม่หน่อยค่ะ
อ๋อครับครับ
เอาเส้นหมี่กินนี่จ้า
ได้จ้ะป้านั่งรอก่อนนะป้านะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาละลาวนะ
ไอ้ไล่ลาวยังไม่ทันทำไล่ทีอ่ะ
ประจำเลยนะเห็นสวยๆไม่ได้ยิ้มให้ตลอด
คนทำงานก็หาแต่เรื่อง
เอ้า นี่เถียงเหรอเกลียดซะแล้วนะ นั่นมองแล้วเรานะ
แคบแคบทำกะตะลูกค้ารอ
เอ้า เสร็จแล้วไปเสิร์ฟจ้า เอ้า แล้วตะเกียบไม่เอาไปให้ลูกค้าอะไรกันทำงานใช้สมองบ้างตา
หาเรื่องอีกแล้วไม่ใช่ว่าจะไม่ให้แต่จะเอาไปวางก่อนนี่
แหม ทีกับ ทันทีทันใดเลยนะ
ก็นี่ไงจะวางก่อนแล้วไปเอาตะเกียบมาทำไมอ่ะต้องวางพร้อมตะเกียบเหรอถึงจะเสิร์ฟได้อ่ะ
ก็ถ้าเอาตะเกียบให้เลยก็คงไม่ต้องเดินหลายรอบเนาะ
เออได้งั้นเดี๋ยวไปเอาโอเคนะ นี่ โอเคยัง เอา สูนให้เร็วอ่ะ
เมื่อกี้เห็นป้าเขาลุกออกไปแล้วอะค่ะ
เอ้า สั่งแล้วไม่กินปลานี่ มองแซ่
ขายก๋วยเตี๋ยวมาครึ่งปีแล้วนี่ไม่เห็นจะรวยเลย ลูกค้าก็น้อยลงทุกวัน
ก็ลูกค้าเขาเบื่อหน้าแกไงจ๊ะ
เขาเบื่อแกนั่นแหละแกขี้บ่นขี้จุกจิกบ่นฉันให้ลูกค้าฟังทุกวัน
แล้วใครใช้ให้แกไปทำตัวหน้าหม้อเจ้าชู้ใส่คนอื่นเลยจ๊ะ
ใส่มันชอบห้าเรื่องแบบนี้อะน่ารำคาญ
อืม
อืมสงสัยจะไม่ work ขายก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่ work ละไปขายอย่างอื่นดีกว่า
ขายอะไรคิดแล้วหรือไงก่อนจะให้เลิกขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ไม่เลิกก็ทำไปเองตะขี้ค้านทำด้วยแล้ว
เอ้าไอ้นี่ ตกลงจะเล่นกันดีๆไหมหรือว่าต้องให้ด่าละลาว
เออคิดอยู่ว่าขายอะไรล่ะที่มันลดต้นทุนนั้น
โอ้ย อย่ามาเข้าใกล้นะร้อน อืม ไปท่าอะไรมานี่ทำไมมันเค็มแบบนี้
ก็คั่วสูตรปกตินี่ไม่เห็นจะเค็ม
ลิ้นพังแล้วมั้งหืมเค็มขนาดเนี้ยก่อนจะเถียงชิมแล้วยัง
ยังไม่ชิมเทียแต่มันไม่น่าเค็มไหม
ของที่ปุ้ยทำอ่ะมันหลอยกว่านี้อีก โอ้ย ฮะไม่เชื่อลองชิมเลยตา เพื่อ
จืดที่ใต้
มันจืดตรงไหนของกันอ่ะเค็มจะตายไม่น่าให้ทำเลย
มาขายป๊อปคอร์นแล้วเหรอ ป้าเอาถุงนึงจ้า
แต่มันเค็มนะคะป้าตู้เนี้ยผัวหนูคั่วไม่อร่อยเท่าของหนูหรอกค่ะ
แล้วใส่ไปเล่งปานนั้นนะไม่ใช่มันเค็มเล่งที่เล่งปานนี้ไม่ยากค่ายข้องเหรอ
ก็บอกไปให้ลูกค้ารู้ดีกว่าเขากินไปแล้วไม่อร่อยมันเสียความรู้สึกทีหลังเข้าใจไหม
งั้นก็ให้ลูกค้าตัดสินไปเลยว่าไหนร้อยกว่า
งั้นก็ให้ลูกค้าชิมไปเลย อันนี้ของผัวหนูส่วนอันนี้ของหนูจ้ะ สรุปแล้วอันไหนลอยวะคะ
ถ้าตอบว่าของผมนะผมให้กินฟรีเลยครับ
อ้าว ใส่แรกมันนั่นนะ
รำคาญถ้าคิดว่าตัวเองทำร้อยนะงั้นทำกินคนเดียวเลยไป
เอ้าไอ้กันงอนนักนะมันซะแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวไปอ่ะหืมหืม
ป้าไปหาซื้อข้าวโพดปิ้งกินดีกว่า
หนูไปด้วยค่ะ ไม่ นี่
กินมั้งกิน
บอกแล้วไงขายป๊อปคอร์นอ่ะมันขายไม่ดีหรอก
เออลูกค้าไปไหนหมดนี่กันว่าเราก็ขายไม่แพงนะ
นั่นแหละร้านเราก็ไม่ใช่อีสกปรกไม่น่าเข้าตรงไหนวะ
ก็เพราะแกไงลูกค้าเห็นหน้าแกก็ไม่อยากมากินละ
อ้าวไอ้นี่แรงพันนี้เลิกกันไหม
อ้าวมาทาพันนี้คิดว่าฉันไม่กล้าเออ
เอาเลยเลิกกันไปเลยวันนี้นะเก็บของออกไปจากที่นี้เลย
เออได้ไม่ยู่หรอกอย่าคิดว่าอีงอนะ
ไม่น่าแหลงแบบนั้นเลยเรา
ว่าไงถ้าเราจะไปขายอย่างอื่นแทนป๊อปคอร์น
เอาดิขายอย่างอื่นแทนดีกว่าลูกค้าอาจจะไม่ได้ชอบป๊อปคอร์นนะ ขายอะไรดีนะ นี่จ้า
อยากกินมาตั้งนานแล้วไอติมทอดเนี่ย
เอาเหรอ งั้นแถมท็อปปิ้งเยอะๆเลย
ขอบคุณค่ะ ยี่สิบบาทเนาะ
ขอบใจนะ
อุ้ย พือใส่เยอะปะนั้นน่ะยี่สิบบาทแค่ค่าท็อปปิ้งก็หมดแล้วมั้ง
เราเพิ่งเปิดร้านนะ ใส่ของเรียกลูกค้าไปก่อน
อย่า ทำไรไม่เคยปรึกษาสักคิดเดี๋ยวขาดทุนแหละ
มันผือ มันเยียอะไรนักนะ อีขายไม้ของงั้น
อัลละมะ ว่าไอติมทอดมันลงทุนหลายอย่างให้ไปขายไอติมหลอดก็ไม่เอา
ป้าจ๋า ไอติมทอดไหมป้า ลูกละยี่สิบเองนี่
จะได้กินไหมเหอะกลัวเสียเวลารออีก
มาครับป้ามาเลือกดูก่อนอากาศร้อนๆกินไอติมจะได้สดชื่น
เอารสอะไรดีคะคุณป้ามะนาวช็อกโกแลตสตรอเบอรี่มีหมดเลยนะ
กะทิมีไหมจ๊ะ
มีจ้ารอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะป้า น่ารักนะเนี่ยอุดหนุนตลอดเลย
แต่ก็ไม่เคยได้กินเลย
ท็อปปิ้งอะไรดีครับป้าได้สองอย่าง
ฮะ สองอย่างได้ยังไงให้ลูกค้าเขาเลือกเองได้เลย
แล้วแบบนั้นจะเอากำไรจากที่ไหนล่ะคิดมั่งตะ
แล้วถ้าพันนั้นน่ะลูกค้าที่ไหนเขาจะมาซื้อจุดขายของร้านเรามันอยู่ที่ท็อปปิ้ง
งั้นก็ปรับราคาเป็นสามสิบบาท
มันแพงไปอย่าขี้งกนะจิ
ถ้าปั่นนี้ก็เตรียมตัวเจ๊งไปตะ
คานั้นก็ไม่ต้องขายมันแล้วแยกไปขายของใครของมันเลยไป
อืม กินไหนเลยวะ
ว้ายไม่แล้วไม่แล้ว อุ้ยไม่หมดเร็วทำปืนแล้วทีนี้เอาคุณป้าเอ้ยคุณป้าคะเดี๋ยวหนูทอดให้ใหม่ได้ไหมคะ
ไม่เอาแล้วจ้ะจากที่จะกินเย็นๆตอนเนี้ยป้าร้อนแล้ว
ใช่เลยครับอากาศร้อนอย่างเงี้ยต้องกินอะไรเย็นๆ
หมายถึงอารมณ์ป้านะจ้ะตอนนี้ร้อนแล้วมาทีไรไม่เคยได้กินเลยไปตกลงกันก่อนนะ
เพราะเธอนั่นแหละคือไม่แลที่ไอติมไม่เลย
อย่างอีหวาคนอื่นเลยเพราะแกนั่นแหละชวนฉันทะเลาะ
แล้วใครจะให้แกขายราคานั้นล่ะไม่ปรึกษากันก่อน
ก็ฉันถามแกแล้วราคายี่สิบบาทแกก็บอกเองว่ามันขายได้
มันขายได้แต่ไม่ให้ใส่ท็อปปิ้งเยอะพะนั้น
ขี้งกจังวะ
จะกี้งกพื้อไม่รู้เรื่องเบอร์
โอ้ย
คือไม่มีลูกค้าเลยวะ
รู้สึกว่าจะขายหลายอย่างแล้วนะคะ
ก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆแหละครับ
งั้นเอาเป็นรสสตรอเบอรี่ละกันค่ะ ที่จริงร้านคุณก็ทำอร่อยหลายอย่างนะคะ ตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวละ ทำไมคุณเปลี่ยนบ่อยจังล่ะคะ
อยู่ๆก็ไม่มีลูกค้าครับ ไม่รู้ทำไม
อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปขายอย่างอื่นนะคะ เผื่อกลับมาอุดหนุนอีก นี่ค่ะ
แหมคุยเสียงหวานจังเลยนะ เอาเลยดิครับ
แล้วนี่เขาลูกค้า หาเรื่องแล้วเหรอนะ ใส่แกมันอยู่เหน่งๆไม่เป็นฮะห้าเรื่องทะเลาะแต่เพื่อนเขา
กับคนเนี้ยเห็นนะประจำเลยชอบส่งสายตาให้
ก็คิดไปเองทั้งนั้น มันไม่มีอะไรเลย
เออใช่สิก็เขาหุ่นดีกว่าสวยกว่าเมียคนนี้นี่มันสู้ไม่ได้เลย
เองเออเองไม่เคยเล่งแบบนั้นเทียเจ็บหัวไหม
ทะเลาะกันทุกวันแบบนี้ก็ยังทนกันอยู่เนาะ และยังจะสงสัยอีกนะว่าลูกค้าหายไปไหน ก็เพราะว่ามัวทะเลาะกันแบบนี้ไง ไม่รู้ตัวเองอีกเหรอ ต่อให้อาหารอร่อยแค่ไหนนะ ถ้าพ่อค้าแม่ค้าทะเลาะกันต่อหน้าแบบเนี้ย ฉันคนนึงแหละไม่อยากซื้อ แต่ก็แปลกเนาะ ทะเลาะกันทุกวัน แต่ก็ไม่เลิกกันสักที ทนทำไม
กัน หรือว่าเราต้องเลิกกันจริงๆไหมอะ บางทีอะทุกอย่างมันอาจจะดีขึ้นก็ได้อยู่ด้วยกันก็มีแต่ปัญหา
คิดแบบนั้นจริงๆเหรอ ไหนว่าเราจะสร้างทุกอย่างไปด้วยกันไง
ตอนนั้นอะไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาขนาดนี้ เราเข้ากันไม่ได้สักอย่างเลย
เราไม่รักกันแล้วเหรอปุ้ย
ยิ่งอยู่แบบนี้ความรักก็ยิ่งหมดลงไม่ใช่หรอ
เราลองเริ่มใหม่อีกครั้งไหม กันไม่อยากให้มันจบแบบนี้นะปุ้ย
ก็ได้แต่ถ้ารอบนี้เราไปกันไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนแล้วนะ คุณป้าไอติมหลอดไหมคะเย็นเย็นชื่นใจ
มาครับป้า ช่วยอุดหนุนกันหน่อยครับ ไม้ละสามบาท
งั้นเอาน้ำเขียวสามไม้จ้ะ
ได้ครับ
มา น้ำเขียวที่เป็นน้ำอัดลมไม่ใช่นะเฮโรบอยอันนั้นเขาเรียกน้ำหวาน
เอ้า มันก็น้ำเขียวเหมือนกันนี่
ไม่ใช่น้ำเขียวน้ำอัดลมที่มันซ่าซ่าคีซี
ป้าครับ อยากได้แบบซ่าๆหรือว่าหวานๆ
อันไหนก็ได้ไม่ต้องทะเลาะกันมีอันไหนก็กินอันนั้นป้ากินได้หมดแหละ
เอ้า ไม่ได้ขายไอติมทอดแล้วเหรอคะ
เปลี่ยนมาขายไอติมหลอดแล้วค่ะรับกี่ไม้ดีคะไม้ละสามบาท
เอาเป็นสี่ไม้แล้วกันค่ะ
เดี๋ยวแถมให้ไม้หนึ่งนะคะขอบคุณที่มาอุดหนุนร้านเราตลอด
ขอบคุณค่ะ
เอาไอติมหลอดสามไม้ค่ะ
เอาน้ำอะไรดีครับ
เอาน้ำส้มค่ะ
เอาไอติมทอดรสช็อกโกแลตจ้ะ
ได้ค่ะป้า
ขายดีแล้วล่ะสิ ขายสองอย่างเลย
ตั้งแต่เลิกทะเลาะกันก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆ ลูกค้าก็กลับมา
ขอให้สงบสุขแบบนี้ตลอดไปนะร้านจะได้น่าเข้า
ลูกค้าเยอะเนาะแต่ขายได้ไม่กี่บาทเองอะ
ถือว่าเป็นสัญญาณเริ่มต้นที่ดีนะ
พอลูกค้ามากขึ้น เราก็มีเวลาทะเลาะกันน้อยลงเนาะ
ก็เป็นเพราะเราเองนี่แหละที่ปรับตัวเข้าหากัน เราเลยเข้าใจกันมากขึ้น
ขอบใจนะกันที่วันนั้นตัดสินใจขอเริ่มต้นใหม่อีกรอบอะ
ปุ้ยก็ด้วยนะ ขอบคุณที่อดทนกันมา แล้วก็ปรับตัวเข้าหากัน
งั้นต่อไปอะเราไปขายป๊อปคอร์นเหมือนเดิมดีไหมขายทั้งไอติมทอดไอติมหลอดแล้วก็ป๊อปคอร์นด้วย
เอาเลย ถ้าเราช่วยกันทำนะ ต้องขายดีแน่นอนเลย
เฮ้ย
เอาป๊อปคอร์นรสชีสถุงหนึ่งค่ะ
รอสักครู่นะครับ
เอาไอติมทอดช็อกโกแลตค่ะ
ได้ค่ะ
โอ้โห กิจการใหญ่โตเชียวนะ
ครับ ขายของแบบนี้ไม่มีเวลาทะเลาะกันเลยครับ
ใช่ค่ะอยากขายให้ได้ทุกอย่างเลยแต่ว่าตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ
นี่ครับ